เย้ ย้ายจอแป๊บ เล่นเป็นเมื่อวานชุดเต็มยศเลยพี่วี มีคนแซวเธอ แพนด้าเติมอยู่
ยอมไม่ได้เกมแต่งตัว
<sighs> ผมเป็นคนกึ่งธรรมดาอีกแล้ว เสียงใครนะเอ้าเพียบเลย คนเพียบเลยอ้า ตกใจ ใคร
เฮ้ย
เฮ้ย ออนพบที่ไหน
เมื่อกี้หนูอยู่กับพี่เชอร์หนูเดินผ่านพี่เชอร์
ใช่แล้วก็ยืนยันได้ว่าข้างบนน้ำใสกับ เค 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 อยู่ด้วยกันและฉันออกมา เพื่อค้นพบว่าได้มีนกตัวหนึ่ง ไม่ใช่นกสิ ห่านแฝงตัวมาอยู่ในกลุ่มพวกเราค่ะ
มีห่านแฝงตัวเหรอ
เป็ดแฝงตัว
สีเขียวๆปะ
เออเรา
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ยังไม่ได้ฆ่าไม่ได้ฆ่าใครเลย
พี่ยังไม่ได้พูดพี่ยังไม่ได้พูดพี่ยังไม่ได้พูดว่าเป็นใครเลยเจน
ไม่ใช่
เออแล้วพี่ออนว่าใคร
โอ๊ยปวดหัว
เมื่อกี้เจนเดินผ่านพี่ออนแล้วเจนขึ้นไปเจนก็เจอสองคนอยู่ด้วยกัน
ทุกคนต้องพูดทีละคนนะ
ยังไงใครเนี่ย
แล้วตอนนี้พี่ศพลงมาเพราะพี่เชื่อว่ามันจะต้องมีศพและมีซากสัตว์ปีก
อโหวต
ซึ่งมันจริง แล้วคนที่ใกล้ที่จุดเกิดเหตุนั่นก็คือสีเขียวครับ
ไม่ใช่เจนจริงๆคือ
หรือออนเอง
ยังไม่เห็นศพไม่ได้ไม่ได้เดินผ่านตรงนั้นเลยตรงไหนก่อนพี่ออนเจอศพตรงไหน
อะไรนะคะ
แล้วแล้วหรือเราโหวตผิด
พี่ออนเจอศพตรงไหนก่อน
ไปไปถึงเวลา
เจนจำไม่ได้จริงๆเหรอว่าเจนเชือดไปที่ไหนอะ
เจนไม่ได้เชื่อไม่ได้เชื่อคือไม่ได้เชื่อ
หรือออน
เจนจำไม่ได้จริงๆ
ไม่แต่ออนเพิ่งเดินผ่านฉันกับวี
พี่ออนปั่น เอ๊ะ
เจนไม่ได้เชื่ออ่า
โอ้
โอ้
หนูเปล่านะ
I'm เออ
เจนโหวตตัวเองทำไมอะเจน
โกรธเจนเป็นโดโด้ค่ะทุกคน
ปิดประตู เริ่ม
เอ๊ะ
เอ๊ะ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 
ตอนนี้มีคนหายใจคือลุ้นอะไรใช่ไหม
อ้าจะได้หรือเปล่าอ้า จริงด้วย
เพราะว่าเธอหน้าแกล้งว่ะ
Oh no เจนเราขอโทษ
เมื่อกี้พี่เชอร์โหวตหนูหรือเปล่า
เธอก็เป็นนี่ นี่ เธอก็เป็น
แต่หนูยังไม่ได้ฆ่าใครเลยทำไมไม่มีใครเชื่อที่หนูพูดเลย
เธอสวนไง เจนนิดอ่ะโอ้นักปิดปากด้วยศพฉันเอง
เกิดอะไรขึ้น
อันนี้พูดได้ยังนี่
พูด
อ้าวไม่ได้ตั้งเป็นในนั้นนึกว่าตั้งเป็นคน report
เจนเจอตรงไหนอ่ะ เมื่อกี้เพิ่ง
ฮัลโหล
ผ่านกันมาเอง
โอ้ยใคร
ฮัลโหลเคสเคสเคสหาย
เคส
เคส
เค
พิมพ์ไหมเคสพิมพ์ถ้า
เอ๊ะ
เคสโดนปิดปากหรือเปล่า
ชัวร์
เป็นไปได้
เออว่า
ใช่เคสโดนปิดปาก
หรือว่ามันจะขึ้นไหมถ้าปิดปากอะ
เขาโดนปิดปาก
ไม่มันจะไม่ขึ้น
ไม่เคยเห็น ขึ้นหรือไม่ขึ้น ไม่เคยเห็นมีเลย
ตอนนะ
แต่เมื่อกี้เพิ่งเดินผ่านเคสมาเองนะ
โหวตใครอ่ะ
พี่ออนพี่ออนอยู่ไหนอะเมื่อกี้อะ
ที่ทำ quest อยู่ค่ะแยกขยะ
แล้วพี่ออนโหวตใครอ่ะ
พี่ออน
พี่น้ำใสอะเงียบเลย
พี่เหรอพี่อันเนี้ยทำ quest ไอ้นี่อยู่
เจนนี่ปิดปากเจนนี่ข้าวผม
ที่อยู่กลางห้องแต่ไม่เห็นน้ำใสนะ
ทุก
มันให้เรียงสี
คน
ให้เป็นหกร้อยห้าสิบอะไรสักอย่างอะ
อ๋อ
เอ้ย
เคสโดนปิดปากเคสโดนปิดปากจริงด้วย
มันปิดปากแน่เลย
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ ทำไมเป็นฉันอีกแล้ว
เอ๊ะ ทำไมอ่ะเอ๊ะ
โอ้โห
เก่งมาก
ปิดปากกันด้วย
ฉันเป็นคนโหวตเจนิสเอง
ต่อแล้วพี่เจนิสอย่างเนียนหนู
ติดเกม
ตาท้ายไม่มีอยู่จริงนะคะทุกคนขอบคุณค่ะมีคนส่งดาวให้นะตอนนี้ เจนิสไม่ฆ่าเราออนไม่ฆ่าเรา ออนหรือออนตามมาทำไม ทำไม โอ้อยู่กันเพียบเลย ปลอดภัย
เอ
ค่ะ
อ๋อ นี่กล้องวงจร
อ้าวฉันโอ้ เฮ้ย อ่ะ โห
ผมเจอครับ
โอ้
ที่ไหนครับ
เอ๊ะฉันเพิ่งเจอเจน
ผมเจอครับ
เจนนี่ตายแล้วเหรอ
มันอยู่ตรงทางเดินอ่ะ พูดไม่ถูก เราเจอห้องที่เราอยู่ด้วยกันปะ
ตะกี้น่ะเหรอ
แต่ว่าแต่ละคนมันอยู่ไม่เหมือนกันอ่ะ
ฉันเดินลง
เคสเมื่อกี้ไม่ฆ่าใครปะเนี่ย
มา ที่ตอนนั้นที่เจอพี่เชอ
ฮัลโหล
ตอน
ไม่ใช่
มา
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ว่าไงแพนด้า
ฮัลโหลไดีน
อ่าโอเคโอเคได้ยินแล้วได้ยินแล้วเมื่อกี้แบตมันขึ้นว่าจะหมด
อ๋อ
อืม
ไม่ใช่แล้วเรา
ยังจำ
ไม่น่าใช่เคสกับเราปะวะ
ไม่ใช่ฉันฉันตะกี้ฉัน
ตัวเองยังไม่มั่นใจเลยวี คือตอนเนี้ย มั่นใจว่าเนี่ยตามที่เชอมาและทำ quest ข้างกัน เรายังจับมือผูกกัน แล้วตอนเดินแยกแล้วใครออกห้องเป็นคนแรกนะครับ หรือว่าตอนที่เดินสวนมาแบบสวนกับใครบ้างอะตอนออกห้องอะ เพราะมันใกล้กับในห้องนี้มาก
ตะกี้ฉันลงมาข้างล่างฉันเลยไม่สวนกับใคร
เออ
ๆ เราลงมาด้วยกันที่เชออันนั้นอะ
มีแต่เคสกลัวหนูอะแบบเอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่นั่นอะ
เจน
สองคนนั้นเปล่าสองคนนั้นอะ
เธอ
เก้า
ข้ามก่อนแล้วกัน
หนูโหวตแล้ว
เจนหาย เจนหลุดเหรอ เจนไปไหน ฮะ เจนโดนปิดปากแน่เลย
มีลางสังหรณ์ว่ะ
เจนโดนปิด
ไม่ได้หายแต่ไม่อยากพูดแล้วโดนโหวตอีก
อ่ะ
ก็เกือบนะ
ของพี่ยังไม่โดนหัว
เกือบนะโอ้ย
เข้าคุกด้วย
ใครหัวเจนวะ
เข้าคุกฮะนี่นี่ไม่ใช่หมายถึงการเสียชีวิตใช่ไหม ไม่ใช่ฉัน
มาแล้ว
ฉันน่ายืนนิ่งๆทำไม ไปแล้ว เคสเคสอย่าเธอเปล่าเธอไม่ใช่ใช่ไหม เฮ้ย นี่เอ้ย ตามมาทำไมอ่ะ เฮ้ย ไปไหน อ่ะออนมา ฮึบฮึบ ไม่ใช่เธอใช่ไหมออน ไม่ใช่ ใช่ไหม หมดแล้วอ่ะ ฮะแล้วไปไฟ ใครอะเจนตะกี้เจะเจน
เฮ้ย ด้วยครับช่วยด้วย
เย่ เราภารกิจหมดแล้วอะเธอ
อืม
อุ้ย เราไปกันเป็นกลุ่มก้อนไหม ไม่หรอ ไม่ก็ได้ เราอยู่กับเพเดตก็ได้ แพนแพนเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
ประตูทางเข้าอยู่ไหนวะไม่ใช่อันนี้
น้องวี เธอจะตามฉันทำไม น้องวี
ทุกคนตามหนูทำไมหนูกลัว
ฉัน ฉันภารกิจเสร็จแล้วอ่ะ ฉันก็เลยอยู่กับแพนด้าแล้วกัน โอ้ออนด้วย
หนูเหลือ
โอ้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 
เหมือนกัน
วีอะทำไมวีไม่พูดอะ
เกาะกันไว้
วีโดนปิดปากเหรอ
ฮัลโหล
อ๋อมาแล้ว เราเกาะกันไว้
รอตรงนี้นะ
สามสองไป
อ้า
ไม่เจ
หมายถึงว่าอะไรพี่โอน
โอ้โห
โอ้โห โอ้ my god ฉันอยู่กับผิดคน
บอกแล้ว
น่ากลัวเราจะไปกับวี
เจนงอนแล้ว
อยู่ทั้งออนทั้งแพนด้าเลยอะตะกี้โอ้